ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดวงรายสัปดาห์ของคนวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงบ้าง คนวันอาทิตย์ฮูได้ไพ่เดอะซันตั้งแต่ใบแรกเลยนะ คุณจะโชคดีมากอาทิตย์นี้ คุณจะทำอะไรแล้วก็มีความสุขความสำเร็จดีนะคะ แต่ว่าจะมีโอกาสเข้ามาให้เลือกมากมายเลย มันมีทั้งเรื่องโชคดี หรือเรื่องที่เราอาจจะเคลือบแคลงใจแล้วมันแบบเหมือนยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย ต้องใช้วิจารณญาณดีๆนะ แต่ใดๆก็ตามคุณจะโชคดีเนี่ยโอ้คนวันอาทิตย์อาทิตย์นี้โชคดีมาก จะมีความสำเร็จ จะได้เงินจากบริวาร จะเจอเด็กความสุขความสำเร็จจะมีจะมีโอกาสเข้ามาหลากหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยอาจจะแบบ ไม่ดีเต็มที่ก็ต้องเลือกเอานะ แต่ยังไงจะได้เงินได้ทอง อืม ได้เงินอีกแล้วอ่ะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย เป็นอาทิตย์ที่จะโชคดี จะได้เงิน จะได้ทองนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงรายสัปดาห์นะ อาทิตย์นี้ ดวงของคนวันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน คนวันจันทร์ ถ้าอยากจะได้รับข่าวทางไกล มีโอกาสได้รับข่าวทางไกลนะคะ การติดต่อข่าวสาร โชคชะตา หรือ connection อะไรจากทางไกลมีโอกาส งานที่คุณทำอยู่ให้พยายามตั้งมั่นตั้งใจทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถที่สุดนะคะ แล้วจะมีคนใกล้ตัวคอยช่วยเหลือ จะมีบริวาร หรืองานที่คุณทำจะได้รับการยอมรับที่ดีนะคะ อืม แต่ว่าลักษณะการเงินอาทิตย์นี้จะเป็นลักษณะเงินหมุนนะ จะต้องมีค่าใช้จ่ายอะแต่ว่าก็มีเงินหมุนไป ถ้าจะได้โชคอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะเป็นลักษณะเงินหมุนอยู่ดี การงานต้องใช้ความพยายามแต่จะโชค ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคารรายสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ คนวันอังคาร ถ้าเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะ ที่ก่อนหน้านี้มันดูขึ้นขึ้นลงลง ดูไม่ค่อยเสถียรนะคะ บทสรุปสุดท้ายของอะไรก็ตามที่เรารอคอยว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง หรือไป connection ไปติดต่ออะไรกับใครแล้วแบบ ผลมันยังไม่ได้ สรุปแล้วอาทิตย์นี้จะได้ตังค์ รอคอยเงินจากใครนะคะ มีโอกาสได้เงินจากผู้ชาย คนที่เขาไปติดต่อด้วยนะ แต่ว่าให้ระวังความหงุดหงิดใจ ตั้งใจทำงานที่เราทำให้เต็มที่ แล้วก็ระวังการขัดแย้งกับคน แต่สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเห็นผล สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังคือคำพูด บางคำพูดเราอาจจะพูดไปเขาไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราพูด หรือต้องดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงรายสัปดาห์คนวันพุธจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะ คนวันพุธถ้าได้รับ ความรับผิดชอบหรือได้รับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอะไรก็ตามทำให้เต็มที่ที่สุด ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเลวร้ายยังไงตั้งใจทำแบบเต็มที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วผลของมันเนี่ยคุณจะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง คนจะมีแบบความ คนจะปลาบปลื้มอ่ะกับสิ่งที่คุณทำผลงานของคุณเนี่ยจะได้รับการยอมรับอืมแต่ว่าถ้าคุณมีกัลยาณมิตรหรือมีเพื่อนๆมีใครก็ตามที่เขาแบบรักและเอ็นดูคุณจริงๆนะคนรอบข้างตักเตือนอะไรก็ตามให้คุณแบบอย่าประมาทอ่ะพยายามอย่าประมาทแล้วอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะดวงรายสัปดาห์คนวันพฤหัสนะคนวันพฤหัสถ้ามีปัญหาใดๆก็ตามที่ค้างคาหรือมีเรื่องที่แบบมันติดค้างอยู่ในใจที่ทำแล้วมันไม่สำเร็จสักทีมีปัญหาอะไรก็ตามนะที่คาราคาซังนะคะปัญหาต่างๆเนี้ยมันจะมีการแก้ไขหรือมันจะมี แนวโน้มที่ไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะอาทิตย์นี้ผลของการรอคอยการแก้ไขปัญหาปัญหาคาราคาซังคุณจะพอใจ มีโอกาสที่การติดต่อใดๆมันจะมีโอกาสที่สำเร็จติดต่อจากคนทางไกลนะคะถึงแม้ว่านะมันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่เท่าที่เราคาดหวังแต่ความสำเร็จหรือการเจริญก้าวหน้าผลของการสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะมีสิ่งตอบดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนที่เกิดวันศุกร์รายสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างถ้าคนวันศุกร์รู้สึกว่าสิ่งใดก็ตามที่เราคาดหวังมันยังดูไม่แน่นอนเอ๊ะจะทำยังไงดีมันมีเรื่องราวที่แบบรอคอยแล้วไม่แน่นอนเกิดขึ้น อาทิตย์นี้สำเร็จนะคะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน มันจะได้ไหมเนาะมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยความสำเร็จมานะเออโชคชะตาฟ้าเปิดมันเป็นโอกาสที่สิ่งที่คุณรอคอยที่คุณคาดหวังว่ามันไม่แน่นอนมันมีโอกาสที่คุณจะได้ จะมีโอกาสที่คุณอาจจะติดต่อกับใครแล้วเขาให้ความร่วมมืออย่างดีมีโอกาสได้โชคจาก คนที่แบบเราทำงานร่วมกันแต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีการเดินทางนะ ไปหาเขาวิ่งหาช่องทางโอกาสด้านการเงินใหม่ๆสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าใช้อารมณ์หรือดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้างมาดูกันคนเกิดวันเสาร์โชคชะตาฟ้าเปิดอาทิตย์นี้คุณจะได้เงินอ่าคุณจะได้เงิน แล้วก็ถ้าคุณไปติดต่ออะไรกับใคร คนเขาจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้ว เหมือนเรายังไม่ได้ดีเลยอะสิ่งที่เราทำนะ ไม่พอใจ อย่าไปเปรียบเทียบกับคน ให้พอใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามี ศักยภาพตอนนี้ที่เราทำเราก็สำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่ง แล้วข้างหน้ามันจะสำเร็จมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปท้อใจอย่าไปเปรียบเทียบกับคน คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วช่างเขา เพราะในหน้าที่การทำงานที่เราทำอยู่ ไปในภายภาคหน้าเราจะดีขึ้น มีโอกาสได้เดินทางติดต่อประสานงานหรือเดินทางใกล้ๆ เดินทางไปต่างประเทศได้นะคะ